สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้หวยออกนะครับ มีใครสนใจตัวไหนบ้างเอ่ย เดี๋ยวนี้นะครับผม
ชอบส่วนมากก็จะเป็น
สนใจอันไหนก็โทรมาเบอร์ลุงมนได้เลยนะครับ
กินไม่หมดนะคะน้ำพริกส่วนมากแล้วก็กินไม่หมด คุณนาบอกกาแฟไม่ดีดไม่ดีดจ้ะ เล็กกาแฟ ไม่ได้ไปสกลนะคะเลยซื้อแถวๆนี้นะคะ ซื้อแถวกกตูมค่ะไปกกตูม ที่จริงสงกรานต์ว่าจะกลับไปบ้านก็เลย อยากกลับไปบ้าน
รวยๆนะครับ วันนี้รวยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็ add ไลน์มาหาที่เบอร์ลุงมนได้เลยนะครับ
ถ่ายกลับหัวกลับหางเลยเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย เล่นกับมดนี่ เราเล่นกับมดนะคะน้องน้ำหมาเรา แล้วทำไมแบตหมดเร็วอะยังไม่ได้อะไรเลย เมื่อคืนนี้มันชาร์จไม่เข้าหนูก็เลย ชาร์จแบต
สนใจตัวไหนนะครับ add ไลน์มาเบอร์ลุงมนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เผื่อถูกรางวัลกันนะครับ วันนี้วันหวยออกแล้วเด้อ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับผม